www.xoautosport.com รวมถึงท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามแห่งนี้
ครับผม
นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการเข้าสู่รายการการแข่งขันครับศึกแห่งศักดิ์ศรีที่สุดของ Drag ไทย
ครับ
ก้าวไกลสู่สากล ECU Shop SoupedUp Thailand Record 2015 ครับ เพื่อเฟ้นหา 10 อันดับรถ Modify ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยในระยะทาง 400 กับอีก 2 เมตรครับ ผมโก้ถาปนวัฒน์วรณพฤกษ์จาก XO Autosport ครับ
และผมตูนณัฐวุฒิดำทองสุขครับจากกังปีชาแนลครับ
ยังไงน้องตูน
วันนี้ฮะสองคนเราเนี่ยได้รับมาเป็นพิธีกรครับได้เกียรติ
ได้เกลียด
ได้รับเกียรตินะฮะแต่สำหรับท่านที่เพิ่งเปิดมารับชมเนี่ยครับอาจจะยังไม่เข้าใจว่าวันที่
ถูกใช่ ครับ
5 ที่ 6 ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการจัดการแข่งขันที่สนามบางกอกแดร็กอเวนิว
เรา qualify กัน
qualify ที่นั่นเลย และนี่เลยฮะเราคัดรถจาก 275 คัน
ครับ
เหลือเพียง 70 คัน
โอ้ตกรอบกันไป200 นิดๆ
เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อมาชิงชนะเลิศที่สนามบุรีรัมย์นะฮะยูไนเต็ดแดกสเตอร์แห่งนี้ครับ
Dragster ครับ การแข่งขันทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 6 รุ่นด้วยกันมีในรุ่นของ Pro 4 NA
Super 4
โอ้โห รุ่นนี้ตื่นเต้น
ทั้งขับ 2 และขับ 4
ขับ 2 นี้เป็นพวกเครื่องยนต์ 4 สูบแบบรถสปอร์ตหน่อย
โอ้ดีดี
ซินเวีย
ขยับรุ่นใหญ่หน่อย Super 6 ขับ
200 ว่า
2 และขับ 4 6 เมตร
อันนี้ 6 เมตร
โอ้โห ขับ 4 นี่เป็นสกายไลน์
ขับ 4 นี่เป็นก็อดซิลล่า
และรุ่นสุดท้ายครับที่เขาเรียกว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นหลังถนนเลย
เฮ้ย รุ่นอะไร
PRO TRUCK
รุ่นนี้วิ่งเลขตัวเดียวนะครับ
กติกาเป็นไงครับพี่โก้ครับ
กติกาของการวิ่งในวันนี้ ท่านผู้ชมที่รับชมวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 เรียกได้เลยครับว่าอาจจะเปลี่ยนกติกาเปลี่ยนแปลงมุมมองกันหน่อยเพราะวันที่ 5 วันที่ 6 เราหารถที่เร็วที่สุด
ครับ
เพื่อเข้าตัดตัวมาสู่วันนี้ แต่วันนี้ครับกติกาเพิ่มเติมก็คือเรามี 7% เรียกได้ว่าเรียกว่า back up 7% ครับ สมมติท่านผู้ชมนะดูทางบ้านงงอยู่แล้ว
ครับผม
สมมุติว่าท่านวิ่งวันนี้นักแข่งวิ่ง 10.0 เข้ามาเลยวิ่ง run แรก
10.0
10.0 จะเอาเวลา 10.0 เนี่ยบันทึกสถิติ
ครับ
ท่านต้องวิ่ง 10.7 นี่คืออย่างแย่สุดเลยนะ
10.7 แย่สุด
ถึงจะ back up 10.0 ได้
อย่างนี้ก็เรียกฟุกรอบเดียวไม่ได้เลยพี่โก้
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นรถ1คันครับ มีสิทธิ์วิ่งคันละ 3 เที่ยวหรือคันละ
โอ้โห
3 run
ครับ
ฟลุกไม่ได้ อย่างที่น้องตูนบอกครับ
ฟุกไม่ได้
คือวิ่งเร็วปึ้ง รอบที่ 2 อารมณ์เหมือนว่า
เก็บรถ
คุณเร็วจริงหรือเปล่าถ้าคุณเร็วเท่าเดิมก็ back up เวลาได้
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับนอกจากการแข่งขัน ECU Shop SoupedUp Thailand และคอ 2015 แล้วครับ
ครับ
ยังมีงานที่เขาเรียกว่าเฟี้ยวฟ้าวครับพี่
มันมีอะไรเฟี้ยวฟ้าวกว่า SoupedUp หรือตูน
ชายเอ็ดอีสานไอดอลสตรีทครับ
มันยังเป็นงานยังไง
เขาเรียกว่ารวมรถซิ่งกว่า 200 คันเลยครับทั้งภาคอีสานเลยนะ
เราไป on tour road show กันมาแล้ว
หลายจังหวัดเลยฮะ
เราไปกันทั่วภาคอีสาน
โอ้โหเรียกว่าครบถ้วนกันเลยจริงๆฮะ
ดีมาก
นอกจากจะได้ชมรถที่เขาเรียกว่าวันนี้เราจะไอ้วันพรุ่งนี้เราจะได้เห็นรถที่แรงที่สุดในประเทศไทยแล้ว
สื่อว่างานอีสานมีพรุ่งนี้
มีพรุ่งนี้
ดูรถแรงๆรถ
ดูรถแรงๆครับ
modify แล้ว ยังมีรถสวยๆ
พรุ่งนี้
ให้ได้รับชมกันพรุ่งนี้ที่ลานกิจกรรม
โอ้โห
มีชิงช้าด้วย
มีชิงช้าสวรรค์มีเกมเขาเรียกว่างานวัดธีมงานวัด
สปอนเซอร์อีกเพียบน่าสนใจครับสำหรับการแข่งขันจัดอันดับในรายการ ECU Shop SoupedUp Thailand Record 2015 นะครับ เรียกได้ว่างานดีๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ มีทั้ง drag มีทั้งโชว์อีเวนต์แบบนี้
ครบถ้วน
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์น่ารักน่ารักเหล่านี้เลยครับ ไม่งั้นเนี่ยงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน ที่สำคัญนี่ขอบคุณเลย
ขอบคุณเลยครับ
สปอนเซอร์หลัก ecushop ครับ กล่องอัจฉริยะ
ครับ
เพื่อสมรรถนะของรถคุณครับ
ครับผม หรือจะเป็นยางชายเอ็ด นี่ไง
คุณรู้ได้ยังไง
ครับ
ยางชายเอทครับ ประสิทธิภาพสูงวิศวกรรมจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
KC Wheel ครับ นวัตกรรมแห่งความปลอดภัยเหนือขีดจำกัดใด ๆ ของล้อแม็ก Born to Race ครับ BRC Racing Cut
นี่ฮะ หรือจะเป็น Amazing Thailand ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด
ครับ
บริษัทตีเพชรอีซูซูเซลจำกัด และคาร์บอนบายมอนซ่าครับ
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์เหล่านี้นะครับ ถ้าไม่มีในงานดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน เอาละท่านผู้ชมครับ ผมว่าท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางสตรีมมิ่งตอนนี้ เมื่อกี้ดูกระแสในโซเชียลครับน้องตูน
ครับ เปิด Facebook มา
แรงและเดือดมากๆ
โหที่สุดครับ
เมื่อไหร่จะ stream ผมนั่งเฝ้าดูแล้วก็พี่
เฝ้าตั้งแต่ตี 5
รีบๆเลย ซ้อมดูได้ไหม
ครับ
ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ เราสองคนคงไม่พูดอะไรมาก
ครับผม
เราย้อนกลับไปดูหน่อยครับว่าที่ผ่านมาวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
มันมีความเร้าใจ มีความผิดพลาด มันเกิดอะไรขึ้นครับวันที่ 5 ที่ 6 ไปรับชมตรงนี้
ครับ
เพื่อเก็บตวง
เขาเรียกว่าบิ้วบรรยากาศกันหน่อย
บิวเสร็จปั๊บท่านจะได้มีอารมณ์เข้าร่วมกับวันนี้วันที่จัดอันดับของรถแข่งเหล่านี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านพร้อมแล้วไปรับชม VTR เลยครับ
ไปครับ
มีรถแรงๆ เกิดขึ้นมาเยอะทำให้เราแบบว่าหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ต้องพัฒนามากขึ้นครับ
ตอนแรกให้ไป 5 คันนี่เพิ่มมาเป็น 7 คันโหจ๋ามากเลยพี่
แบ่งรุ่นรถที่วิ่งแต่รุ่นแต่รุ่นนี่คือชัดเจนนะครับจัดงานที่ดีมากครับผม
คือมันเป็นสัดส่วนดีครับ รถก็ได้วิ่งทุกคันครับก็ได้ครบทุกคัน
เป็นมาตรฐานมากครับ มีระบบที่ดีชอบมากครับงาน SoupedUp
ฝากติดตามเชียร์โอดูช่างขวัญเบาๆด้วยครับ
เวลาทุกคันเบียดกันทุกคัน ยังไงก็ฝากติดตามรถอู่ช่างต่อด้วยครับ เบอร์ 124 ครับ
SoupedUp ที่ผ่านมาสนุกมากครับ มันมากคนเยอะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ก็ฝากเชียร์ผมแล้วก็ทีมนารากา Original King PNC Garage ด้วยนะครับ
สาวจากกับทีมวันร้อย and 45 ครับ 10 and 4 และขี่ออกมาแล้ว The First เซฟิโรนิ่งนะ ตรงเป๊ะเลยนะ สวยครับ สวยครับ ดีมากต่อไปครับโอ้ย โอ้ย ตามไม่ติดแล้วครับ เริ่มไม่เย็นแล้วด้วย 7.21 ครับ